สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุดตรงๆนะครับผมก็เป็นแนวทางใหม่นะครับที่เพิ่งจะทำขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางของสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขไหนมันจะมาเนี่ยก็ไม่มีใครทราบนะครับ สูตรเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับสูตรไหนจะเข้านี่ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับต้องตัดสินใจเลือกเอานะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่น่าสนใจนะผมก็เลยเลือกมานะครับ มีตัวเลขสูตรละ2ตัวนะจับคู่กันจะได้4ชุดตรงๆเท่านั้นนะครับ วิธีการคำนวณนะในสูตรที่1จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบนบวกหลัก10ล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2 4ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2สูตรที่2ใช้หลักแสนบวกหลักพัน2ครั้งนะครับบวกหลัก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับ สูตรทั้ง2สูตรสถิติเข้ามาไม่เท่ากันนะครับสูตรหลัก10ล่างเข้าตั้งแต่งวดที่ออก14แต่ส่วนสูตรหลักหน่วยล่างเนี่ย เข้าตั้งแต่ งวดที่ออกก่อนหน้านี้1งวดนะครับ สูตรหลักหน่วยล่างเนี่ยจะเข้ามากกว่า1งวดนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังในงวดแรกนะครับสูตรที่1เนี่ยคำนวณได้13สูตรที่2คำนวณได้47นำทั้ง2สูตรมาจับคู่กันจะได้14 17 34แล้วก็37ผลรางวัลออก14นะครับเข้าในชุดที่1นี่นะครับก็เป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ นี่ผมวงไว้ให้นิดนึงนะครับหลัก10เลข1หลักหน่วย เลข4งวดถัดมานะครับหลัก10ล่างคำนวณได้91หลักหน่วยล่างคำนวณได้14จับคู่กัน91 94 11แล้วก็14งวดนี้2ตัวล่างออก91นะครับเข้าในชุดที่1ถูกเป็นงวดที่2ครับ หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข1ตัวเลขมีแค่4ชุดเท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับงวดถัดมาหลัก10ล่าง68หลักหน่วยล่าง25นะครับจับคู่กัน62 65 82แล้วก็85งวดนี้2ตัวล่างออก85นะครับเข้าในชุดที่4นะครับ 85 นะครับ ถ้างวดที่เราจะตามแล้วมันเข้าแบบนี้มันก็คงจะดีนะครับ แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับ85นะครับ มาดูงวดถัดมาหลัก10ล่างคำนวณได้68หลักหน่วยล่างคำนวณได้92จับคู่กันได้69 62 89 82นะครับงวดนี้ออก89นะครับ เข้าในชุด ที่3นะครับ89ก็ถูกอีกนะครับ หลัก10เลข8หลักหน่วย เลข9งวดถัดมาหลัก10ล่างคำนวณได้68หลักหน่วยล่างคำนวณได้14จับคู่ได้61 64 81 84ออก61นะครับงวดนี้เข้าในชุดที่1นะครับ61นะครับคือเลขที่ออก หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข1งวดถัดมานะครับ หลัก10ล่างคำนวณได้02หลักหน่วยล่างคำนวณได้69จับคู่กันได้06 09 26แล้วก็29นะครับงวดนี้ออก09เข้าในชุด ที่2นะครับ หลัก10เลข0หลักหน่วยเลข9นะครับงวดถัดมาหลัก10คำนวณได้46หลักหน่วยคำนวณได้36จับคู่กันได้43 46 3 63แล้วก็66นะครับงวดนี้ออก43เข้าในชุดที่1นะครับ ก็ถูกอีกงวดหนึ่งนะครับ หลัก10เข้าเลข4หลักหน่วยเข้าเลข3จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดนี่หลัก10ล่างคำนวณได้57หลักหน่วยล่างคำนวณได้69จับคู่กันได้56 59 76แล้วก็79ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดออก79นะครับ เข้าในชุด ที่4นะครับ แล้วก็ถูกนะครับ หลัก10นะครับเข้าที่เลข7หลักหน่วยเข้าที่เลข9นะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันเข้าดีหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดรวดนะครับ มาดูแนวทางในงวดใหม่ที่จะถึงนี้นะครับในงวดวันที่16มีนาคมนะครับ ว่าสูตร2ตัวล่าง4ชุดตรงๆงวดใหม่ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่1นะครับคำนวณหลัก10ก่อนนะครับใช้หลักแสนเลข2บวกหลักร้อยบน2ครั้ง6 6 12บวกหลัก10ล่าง เลข7บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข5บวกหลัก10หน้าครั้งที่2 4ครั้งก็ได้0นะครับ บวก10ท้ายครั้งที่2เลข0ตำแหน่งสุดท้ายบวก1 บวก1คงที่นะครับมารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ2บวก12เป็น14 14บวก7ได้21 21บวก5ได้26 26บวก1ได้27นะครับ ได้เลข7เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับสูตร บวก2นะครับ7บวก2ได้9สูตรที่1นะครับคำนวณได้79นะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะ7กับ9นะครับ มาดูใน หลักหน่วยล่างในสูตรที่2นะครับ ใช้หลักแสนนะครับเลข2บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ3บวก3ได้6บวกหลัก10บน2ครั้งได้0บวกหลักหน่วยล่าง เลข9บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข9บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง3 9 27นะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข0บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข7บวก2คงที่นะครับ2บวก6นะครับได้8 8บวก9ได้17 17บวก9ได้26 26นะครับบวก27นะครับเป็น53 53มาบวก7นะครับ53บวก7 60 60 62นะครับ ได้เลข2เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรเนี่ยมันจะบวก3นะครับ จากนั้น2บวก3ได้5นะครับ ได้2 5สูตรที่2นะครับ ได้2ได้5นำตัวเลขที่คำนวณได้ทั้ง2สูตรมาจับคู่กันนะครับเป็น72นะครับ75 92ตัวสุดท้าย95นะครับ มีแค่4ชุดเท่านั้นนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ผมชอบนะครับดังนั้นท่านผู้ชมถ้ามี ความคิดเห็นว่ามันตรงใจก็หาซื้อสลากไว้นะครับนี่4ชุดเท่านั้นนะครับถ้ามายังไงก็ต้องถูก1คู่นะครับแต่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดมันก็อาจจะไม่ถูกนะครับดังนั้นท่านผู้ชมต้องตัดสินใจเอาเองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาขอแก้ไขสูตรหลักสิบล่าง ที่เคยลงให้ไปเมื่อวันก่อนนะวันก่อนนะผม ถ้าจะไม่สบายเป็นหวัดน้ำมูกไหลนะรู้สึกว่า ตาลายนะครับบวกผิดนะครับ มาแก้ไขนิดนึงนะครับ หลัก10ล่างเทียบชน2สูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับที่มันชนเลข7นะครับที่มันชนเลข7แล้วเข้า79แล้วก็ผมคำนวณให้เมื่อหลายวันก่อนนะครับ เมื่อวันก่อนคำนวณแล้วได้มันชน9นะครับผลปรากฏว่า มันไม่ได้ชน9นะครับ สูตรที่1เนี่ยคำนวณผิดนะครับสูตรที่1เนี่ยคำนวณผิด ดังนั้นวันนี้ผมขออนุญาตแก้ไขนะครับสูตรที่1เนี่ยมันไม่ได้91นะครับ บางท่านก็ เห็นคอมเมนต์มาอยู่เนาะแต่ว่าผม เพิ่งจะหายจากเป็นหวัดนะผมตอนนี้ก็ยัง อาการดีขึ้นมา บ้างแล้วนะครับเมื่อวันก่อนนี่แย่เลยน้ำมูกไหลนี่นะครับเป็นไข้นะครับ วันนั้นสงสัยตาลายบวกผิดดังนั้นวันนี้ขอแก้ไขสูตรนี้นะครับในสูตรที่1นะครับ แสน ร้อยบนนะครับแสนร้อยบน2ครั้งเนี่ยบวก10ล่างหน่วยล่าง2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1แล้วก็10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2บวก3คงที่เนี่ยนะครับ นี่นะครับบวกกันแล้วนะครับมันจะต้องได้71นะครับ มันจะต้องได้71วันนั้นผมบวกผิดนะครับ ตาลายหรือยังไงไม่ทราบนะบวกผิดนะครับมันจะต้องได้71ได้เลข1บวก2ได้เลข3นะครับได้1กับ3นะครับ สูตรนี้ มันจะได้1ได้1กับ3บางครั้งถ้า คำนวณไม่ดีดูไม่ถี่ถ้วนก็อาจจะบวกผิดได้นะครับความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งนะครับดังนั้นก็ท่านผู้ชมก็ลองคิดตามนะบวกผิดก็ยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกนะครับถ้าผมว่างผมก็จะเข้ามาแก้ไขให้นะครับได้1กับ3นะครับดังนั้นมันจะ ตรงนี้มันจะไม่มีตัวชนนะครับเพราะว่ามัน ตัวเลข ไม่เหมือนกันนะมันตัวเลขไม่เหมือนกันดังนั้น งวดนี้รอดูว่า สูตรไหนจะเข้าระหว่างสูตร13กับสูตร89นะครับแต่นะเลข9สวยนะผมบอกให้เลยนะครับ เลข9สวยนะครับเพราะว่าสูตรนี้ได้89นะครับสูตรที่ผมลงให้เมื่อล่าสุดวันนี้ก็มี79ใช่ไหมครับ สูตรนี้จะได้79ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ2ตัวล่าง4ชุดตรงนะครับ จะได้79นะครับสูตรนี้มันจะได้89นะส่วนสูตรนี้13กับ25อันนี้25หลักหน่วยนะก็แล้วแต่ใครจะชอบทางไหนนะหรือบางท่าน ชอบหลัก10เลข3หรือเลข1ก็อาจจะมาจับคู่กับ25ในหลักหน่วยล่างสูตรนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบ79มากกว่านะครับผมชอบ79นะครับผมชอบสูตร79ซึ่งมันจะมาตรงกันกับสูตร89สูตรนี้มันจะชนที่เลข9นะครับ แล้วก็ หลัก10ล่างเนี่ยผมชอบเลข9นะครับนี่ผมก็บอกตรงๆเลยนะผมชอบเลข9นะครับเลข9เนี่ยมัน ชนหลายสูตรนะผมบอกเลยไม่ได้มีแค่2สูตรที่เห็นเนี่ยนะครับ มันมีหลายสูตรที่ได้เลข9นะครับ ดังนั้นก็รอดูในวันที่ 16 มีนาคมนะครับ ถึงจะรู้คำตอบว่า เลข 9 ที่ผมชอบเนี่ยมันจะมาหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมสูตรคำนวณ มันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ สูตรไหนจะเข้าเนี่ยก็ไม่มีใครทราบนะครับ ช่องผมก็เป็นช่องสูตรคำนวณนะครับ ดังนั้นสูตรมันก็ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ มีทั้งเข้าไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรหลักสิบล่างก็แก้ไขให้แล้วนะครับ แก้ไขหลักสิบล่าง สูตรที่ทำชนไว้นะครับ 13 ในสูตรที่ 1 มัน ไม่ชนกันนะครับ สีชุดนี้ก็รอดูในวันที่ 16 นะครับ ว่าจะมาหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ